ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel สื่อโหมกระหน่ำปาเกียว ยอดกำปั้นปิน คิดหวนคืนวงการโกยเงินอีกครั้ง แพ้น็อกการเมือง เดอะ แพคแมน แมนนี ปาเกียว อดีตนักชกชาวฟิลิปปินส์ที่ตัดสินใจผันตัวมาเล่นการเมืองเต็มตัวภายใต้พรรค พี ดี พี สิบเอ็ด กลุ่ม สิบเอ็ด ต้องผิดหวังในการลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีบ้านเกิดในการเลือกตั้ง สองพันยี่สิบสอง โดยหลังได้มีการนับคะแนนกันมาแล้วกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปรากฏว่าอดีตกำปั้นวัย สี่สิบสาม ปีได้รับคะแนนอยู่ที่ สามจุดหก ล้านเสียง มาเป็นอันดับที่ สาม เป็นรองบองบองบาเกาจูเนียร์ผู้ชนะที่โกยคะแนนไปมากกว่า สามสิบ ล้านเสียง เรียกว่าแพ้แบบขาดลอย ก่อนการเลือกตั้งจะเริ่มต้นขึ้น ยอดกำปั้นแดนปินได้กล่าวกับแฟนๆของเขาว่า ผมเป็นนักมวย ผมคุ้นชินกับการแข่งขันทุกอย่างที่มี ครั้งนี้ผมปล่อยให้ผู้คนเป็นคนตัดสินใจ ดังนั้นอย่าทำผิดซ้ำสองในการเลือกตอนนี้ แต่สุดท้ายก็ต้องผิดหวังในสนามการเมือง งานนี้ทำเอาสื่อในวงการกำปั้นตีข่าวว่า มีความเป็นไปได้ที่อดีตเจ้าของแชมป์โลก แปด รุ่น คนแรกและคนเดียวของโลก มีสิทธิ์ที่จะหวนคืนวงการกำปั้นอีกครั้ง เนื่องจากหมดเงินไปอย่างมากมายในการหาเสียงที่ผ่านมา และนั่นอาจทำให้เจ้าตัวตัดสินใจคืนสังเวียนอีกครั้งเพื่อทำเงิน ความพ่ายแพ้อย่างย่อยยับในเวทีการเมืองในครั้งนี้ทำให้เป็นที่คาดการณ์กันว่าแมนนี่ปาเกียวอาจกำลังคิดที่จะหวนคืนสังเวียนอีกครั้งในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งทุกอย่างยังอยู่ในขั้นตอนการตัดสินใจกับทีมงานของเขา จากการรายงานของ World Boxing News สื่อดังในแวดวงกำปั้น โดยหากเจ้าตัวที่หวนคืนวงการกำปั้นคู่ชกของเจ้าตัวก็จะเป็น เอโร สเปน จูเนียร์ นักชกไร้พ่ายชาวสหรัฐอเมริกา เจ้าของแชมป์โลกรุ่นเวลเทอร์เวท สาม เส้น ดับเบิลยู บี ซี ไอ บี เอฟ และ ดับเบิลยู บี เอ ที่คาดเจอกันบนเวทีหลังฝ่ายแชมป์โลกมีปัญหาในเรื่องของดวงตา สำหรับแมนนี่ปาเกียวได้รับการยกย่องจากวงการกำปั้นโลกเป็นอย่างมาก มีสถิติชนะ หกสิบสอง แพ้ แปด เสมอ สอง ครั้ง และติดโผนักกีฬาที่ทำเงินได้มากที่สุดแห่งทศวรรษ สองพันสิบ ในช่วงระหว่างปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเก้า โกยไปได้มากถึง สี่ร้อยสามสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหก ล้านบาท ติดอันดับที่ แปด ในการจัดอันดับของ Forbes นิตยสารทางการเงินชื่อดังของสหรัฐอเมริกา ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าปาเกียวนี้จะได้ขึ้นชกกันจริงๆหรือเปล่า ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ